ค้นหาโทรศัพท์มือถือที่หายไปง่ายๆด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ สมมติว่าโทรศัพท์ เครื่องสีดำนะครับ ด้านซ้ายมือของเรา โทรศัพท์หายนะครับ เราจะใช้โทรศัพท์ด้านขวาเป็นการค้นหาครับ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆแตะไปที่ Google Chrome ครับ แตะไปที่ Google Chrome แตะค้นหา
เว้ย แล้วก็ไม่บอกแต่แรกมันอยู่นั่นอยู่นี่
แล้วพิมพ์คำว่า my account dot google dot com my account dot google dot com แตะค้นหาครับ
โอ้ใจเย็น
จากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆมาอยู่ตรงที่คำว่า Google Account ครับ แตะเข้าไปครับ เข้าสู่หน้า Google บัญชี แล้วก็เลื่อนแถบตัวนี้ครับ
ตึงเลยอ่ะ
มาที่ความปลอดภัย เข้าสู่ความปลอดภัยแล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน มาอยู่ตรงที่คำว่า อุปกรณ์ของคุณ ขณะนี้คุณมีการลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ในอุปกรณ์เหล่านี้คือ Redmi Note แปด แล้วก็ Xiaomi Redmi หก เอ ที่เราต้องการจะค้นหาครับ ค้นหาอุปกรณ์หรือว่าค้นหาโทรศัพท์มือถือที่หายไป ก็คือ Redmi
มีหกพันห้า
Xiaomi หก เอ นะครับ
ไม่
สมมติว่า หก เอ เราหายครับ Redmi หก
เอา
เอ หาย
มาละ
แตะไปที่ Redmi หก เอ ครับ
ไม่เอา
ก็จะขึ้นปรากฏอุปกรณ์ของคุณ
ไม่อยากพูดไม่อยากพูด
เราต้องการค้นหา Xiaomi Redmi หก เอ ครับ ตัวข้างล่าง แตะไปที่จุดไข่ปลาสามจุด
เออดูจากเบิ้งฟ้าเบิ้งหมอกอย่างมาสู่
จากนั้นก็แตะว่า หาโทรศัพท์
อุ้ยมึงกูโดดครับกูปิดบังอะ
รอสักครู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นแตะก็ว่าปิดครับ ปิดการดาวน์โหลด ก็จะปรากฏว่า Redmi หก เอ ระบุครับ ระบุว่าเหลืออยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ เหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับ แต่ย้ำนะครับว่า โทรศัพท์ที่เราจะค้นหานั้นต้องมีอินเทอร์เน็ต ต้องมีเน็ต หรือว่ามี Wi-Fi อยู่นะครับ
ก็บักแม่งเลยอะไปบักเคีย
ก็วิธีการค้นหามาดูกันครับว่าเราค้นหาด้วยวิธีการค้นหาด้วยเสียงครับ แตะไปที่คำว่าเล่นเสียงครับ ดูเครื่อง ที่ให้เรียกหาครับ ครับ จะมีเสียงเรียกเข้ามานะครับ ต้องการดับก็คือเราต้องไปดับตัวที่ โทรศัพท์ที่หายครับ สักครู่ครับ แค่ปัดขึ้นขึ้นไปครับ แล้วก็จะบอกว่าอุปกรณ์หยุดสั่ง เสียงแล้วหยุดส่งเสียงแล้วครับ แล้วจะดูวิธีการค้นหาครับ ค้นหาก็แตะไปที่เครื่องหมายบวกครับเห็นไหมครับเครื่องหมายบวกแตะเข้าไปครับ
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองหรอก
เขาจะบอกว่าตู้น้ำมันหยอดเหรียญครับเห็นไหมครับ โทรศัพท์เครื่องที่หายจะอยู่ที่ตู้น้ำมันหยอดเหรียญครับ เดี๋ยวเราขยายดูครับ นะครับในวงกลมนี้ครับ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญก็คือโทรศัพท์ที่หายครับ จะอยู่บริเวณตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับ แตะเครื่องหมายบวกไปเรื่อย ครับขยาย นี่ครับเป็นวิธีการค้นหาโทรศัพท์ที่หาย ตรงบริเวณตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับ ก็วิธีการง่ายๆโดยการเข้าไปที่ ความปลอดภัยนะครับความปลอดภัย มายแอคเคานต์ ดอท คอม มายแอคเคานต์ ดอท คอม นะครับ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปด้วยครับขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ